สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับโอ้โหตอนนี้นะครับพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเตะอีกแล้วนะครับผมหงก็ผมหวังว่าเจเก้นคล็อปเนี่ยพ้นกักตัวทันคุมทีมรับข้างสนามพรุ่งนี้นะครับ ลิเวอร์พูลก็ผมยันว่านะผมเจเก้นคล็อปเนี่ยจะกลับมาทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามสำหรับเกม เอฟ เอ คัพครับผมพบกับชูบิลสรีนะผมทาวในวันอาทิตย์นี้นะผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผลตรวจโควิดด้วยนะคล็อปเนี่ยมีผลตรวจโควิดเป็นบวกครับในวันที่หนึ่งมกราคมนะผมและทำให้เขาเนี่ยพลาดเกมเยือนเชลซีโดยมีเป๊ปลินเดอร์สนะผมมือขวาของเขาเนี่ยทำหน้าที่สั่งการลูกทีมแทนนะครับในวันนั้นที่ผลสกอร์เสมอนะ มาตรการจากรัฐบาลแดนผู้ดีผมระบุว่าบุคคลที่ติดโควิดเนี่ยจะพ้นจากการกักตัวได้ในวันที่เจ็ดนะผมหากผลตรวจเนี่ยกลับมาเป็นลบนะครับทั้งในวันที่หกและวันที่เจ็ดซึ่งสำหรับคล็อปแล้วก็คือวันนี้ผมวันเสาร์นะครับผม อย่างไรก็ตามผมก็ยังหวังนะผมและยังไม่มีความชัดเจนว่าคล็อปเนี่ยจะได้กลับมาทำหน้าที่สำหรับเกมที่จะเปิดรังเหย้าพบกับชูบิลสรีในวันพรุ่งนี้นะผมก็คือวันอาทิตย์หรือเปล่านะครับอาจจะได้ไม่ได้มาก็ได้นะครับสำหรับเจเก้นคล็อป ลินเดอร์สนะผมเองก็กักตัวครับเพราะผลตรวจเนี่ยเป็นบวกทำให้ปีเตอร์คาวิชเนี่ยผู้ช่วยอีกคนเนี่ยทำหน้าที่พานักเตะลงซ้อมและให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับที่ผ่านมา เมื่อถามว่าคล็อปเนี่ยจะกลับมาทำหน้าที่ข้างสนามในวันพรุ่งนี้หรือไม่นะผมคาวิชเนี่ยอัปเดตให้ทราบแบบสั้นๆเลยนะว่าเราก็หวังว่าอย่างนั้นนะแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกสบายดีนะครับ มันก็มีกฎของมันอยู่แหละนะผมและเพราะเหตุผลนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรับการตรวจเช่นกันดังนั้นเนี่ยเราหวังว่าเขาจะโอเคที่จะมาคุมทีมข้างสนามในวันพรุ่งนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องลุ้นกับผลตรวจนะครับของเทรนเนอร์ชาวเยอรมันรวมถึงคนที่เดินทางไปซ้อมที่เคิร์กบิชนะผมซึ่งได้จะรวมถึงกับดาวรุ่งที่ไปซ้อมอีกหลายๆคนนะครับคล็อปเนี่ยฝากข้อความในหนังสือโปรแกรมของเกมนี้นะครับโดยยอมรับว่าผมไม่รู้เลยนะว่าจะได้กลับไปอยู่ข้างสนามกับพวกคุณหรือเปล่านะครับได้ไปคุมทีมด้วยตัวเองหรือไม่หรือเพียงแค่นั่งดูอยู่ที่บ้านนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคล็อปนะครับน่าจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้อีกครั้งในเกมพบกับอาร์เซนอลผมกลางสัปดาห์หน้าซึ่งจะเป็นศึกคาราบาวคัพนะผมรอบรองชนะเลิศนัดแรกด้วยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะลำบากนะครับสำหรับ สถานการณ์โควิดในตอนนี้ครับยิ่งลิเวอร์พูลตอนนี้ฟอร์ม drop ไปมากนะผมยิ่งไม่ชนะใครนี่ ถือเป็นเรื่องที่ไม่ปกติแล้วนะสำหรับเจเก้นคล็อปในตอนนี้และยิ่งติดโควิดด้วยนะโปรดให้กำลังใจเขานะผมและกลับมาคุมทีมในวันพรุ่งนี้ให้ได้นะครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ